안녕 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา PuingPuing PuingPuing สวัสดีค่ะ ฉันชื่อสเตฟานีค่ะ
ฉันชื่ออาระค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะดู
วันนี้เราจะดู
อือฮะ
The Voice Kids
Voice Kids
เด็กๆสามคน
สามคน โอ้ทำอะไรคะ
ลอง
ลอง โอเคค่ะ
ลองเพลง
Start
สตาร์ท
14
เย้โอ้
โอ้
โอ้
아이고 픽살이.
오, 다 잘해. 쌈콘 투 콘 갱. 팀 띡
오
시로. 이 사람 그때
네, 이 친구 맞아 맞아 랩했던 친구.
TJ 노래 불 렀었 죠?
오,
넉넷 넉넷.
멍 카메라.
이 여유로움.
응. 오,
오, 잘해.
잘해.
오, 되게 좋아하셔, 저 분.ฉันคิดว่าเขาเป็นอายุที่เยอะที่สุดในสามคน
응. อืม ใช่ค่ะ
โอ้จริงใจกันนะจริงใจ
응.
โอ้
ไง
ย
โอ้
오, 두두두. 오,
오, 화음, 화음.
하모닉, 하모 닉.
하 모니.
띵띵. 오, 휴, 휴. 오, 나라.
เรียกว่าเป็น 3 สไตล์ที่เท่แล้วก็เฉพาะตัวมากๆเลยนะครับโค้ชดุลาครับเป็นไงครับสไตล์
태.
คือมีแวบหนึ่งรู้สึกว่าแอบเขินเลยนะคะ อายุเท่านี้แต่ก็ยังแอบเขินเลยนะ
아유 타오?
เหมือนดูคอนเสิร์ตแบบว่าเอาพี่ปูพงษ์สิทธิ์มาเจอกับพี่เมธีลาลาลูนมาเจอกับพี่แม็กวงแคลชนะคะ
나이가 이렇게 돼 도 이 친구들 사랑 한다?
아,
เจ๋ง เออคือมันน่ารักในมุมที่แบบดนตรีอ่ะเขาส่งในสไตล์ที่เขาถนัดใช่ไหมอย่างเช่นแบบว่าแนทเองก็จะมีความเป็นเพื่อชีวิตดนตรีก็จะส่งให้เป็นกีตาร์โปร่งเป็นอะไรไปแล้วก็น้องก้าวก็
น้อง
น้อง
เหมือนส่งอะไรที่
เก้า
ก้าว
มันแบบเป็นจังหวะที่ตัวเองถนัดอ่ะ แล้วมันมีสำเนียงที่พี่ฟังแล้วพี่รู้สึกว่า เออมันก็ยังเอาสำเนียงแบบว่าที่ตัวเองถนัดใส่ออกมาในแบบท่อนตัวเองได้เนาะส่วนน้องกัปตันก็ คือเราเป็นร็อกอะแต่ว่าพี่ชอบ
น้องกัน
ร็อก
บุคลิกของกัปตันอันหนึ่งคือ
เหรอ
아니
กัปตันอะเป็นคนขี้อาย
스타 일이 락
แล้ววิธีการ
อ่า
락 스타일.
ร็อกคือเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปแบบ ไปดูมั่นใจเหมือนคนอื่นนะเราเป็นคนขี้อายเรามีเสน่ห์คนขี้อายแล้วผู้หญิงก็ชอบผู้ชายขี้อายจะตาย ซึ่งมาถูกทางแล้วนะคะตอนนี้คือหนูรู้สึกว่าส่วนผสมมันลงตัวมากแล้วก็ตั้งแต่ดูโชว์มานะคะโชว์นี้ดูเป็นธรรมชาติสุดคือมันไม่ต้องมาแบบระวังว่าแบบ blocking จะต้องเดินไปตรงนั้นตรงนี้คือเขาเป็นธรรมชาติของเขามาอย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะทุกคนธรรมชาติค่ะ
หนักใจแทนพี่ติ๊กจริงๆค่ะแล้วหนูก็แอบเขินไปแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หนูขอทิ้งภาระไว้ที่พี่ติ๊กเลยแล้วกันนะคะเก่งมากสุดยอด
เก่งมาก
ครับโค้ชดุลา
พี่
เก่งมาก
ครับ
ติ๊ก
ค่ะ
โค้ชเพชรเก้าครับ
ชอบมากชอบมากค่ะ
ชอบมากชอบมาก
ชอบมาก
คือแต่ละคนมีเอกลักษณ์ของตัวเองแต่ผสมผสานได้กลมกลืนและไม่มีใครทิ้งกันเลยนะคะ กัปตันเองมีช่วงเสียงที่
버 릴 게 없 다.
โอ
กว้างมากแล้วกัปตัน
ดี
้
ใช้
มาก
วันนี้สเตฟานีเป็น
ช่วงได้อย่าง
เป็นคอมเพล็ก
ลื่นไหล flow มันดีมากๆเลยดูฟังแล้วมันสบายใจ
ลาม
นะคะ พี่ก้าวเองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พี่ชื่นชมมากๆคือพี่ก้าวอยู่กับเพื่อนตลอดทั้งเพลง คืออินทั้งเพลงตรงนี้น่ารักมาก
ตลอดทั้งเพลง
เรามาอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรมันไม่ใช่เพื่อการแข่งขันอย่างเดียวแต่เพื่อสร้างความสุขให้คนอื่น
เพลง
พี่ก้าวเป็นคนยิ้มคือพร้อมที่จะให้ตลอดเวลาตรงนี้สำคัญมากสำหรับคนที่จะทำอาชีพยืนอยู่บนเวทีนะคะชื่นชม พี่แนทเองเสียงแข็งแรงนะคะ
ชื่นชม
ยิ้มคือสวยมาก
และเรา ใช้เอกลักษณ์ของตัวเราได้อย่างเต็มที่
ใช่ค่ะ
ในช่วงที่เป็นเสียงหลงอ่ะพี่ชอบมากเลย และที่พี่ชอบมากอีกอย่างหนึ่งก็คือ การ ให้ความหมายกับคำของแนทสมมุติเป็นพี่ร้องเนี่ย พี่อาจจะบอกว่าให้เธอรู้ตัวให้เธอรู้ตัวพี่อาจจะเน้นคำว่ารู้แต่แนทเน้นคำว่ารู้ตัวแล้วเขามองมาทางนี้พอดีเขารู้สึกว่าหุย
ตัว
จริงๆคือแนทมีเสน่ห์นะคะตรงนี้สำคัญแล้วก็การให้ความหมายกับทุกคำ
น่ารัก
เมื่อเราเปิดใจแล้วมันแน่นอนมันส่งถึงคนดูแบบเป็น ก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ขอให้ทั้งสามคนรักษาความดีของตัวเองไว้ เยี่ยมค่ะ
ขอบคุณครับโค้ชเก้าครับ เจ้าของทีมครับโค้ชติ๊กชิโร่ ว่าไงครับ
เกลียดทีมนี้ ผมเกลียดที่เขาทำผมรัก
쿤 크루
쿤 푸
เขาทั้งสามคน
무 슨 쿤 크루
카.
เหมือนกับน้องชาย พี่ก้าวครับ เสียงที่มีเอกลักษณ์ ของก้าวเนี่ย พี่นี่ชื่นชมมาตั้งนานแล้ว รู้ไหมเสน่ห์ของเธอเนี่ยเต็มเปี่ยมหกเรี่ยราดเต็มเวทีไปหมด ว่างๆมาเช็ดซะนะ โอ้โหนี่คนทั่วประเทศจะเทใจให้เธอเพราะเธอมีรอยยิ้มที่สวย ไปทางกัปตัน กัปตันนี่เป็นขาร็อกที่เสมอต้นเสมอปลาย มาตรฐานดีมาก ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็วิ่ง120ตลอด
อืม
นี่ต้องขอชมจากใจจริงนะครับ ทีนี้มาถึงแนท ความซื่อใสบริสุทธิ์นั่นเป็น สิ่งหนึ่งที่เธอมี และเธอก็ เอามาใช้อย่างลงตัวแล้วตอนเธอกวาดสายตาหาความรักอ่ะโอ้โหเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างแล้วพอมันมาอยู่ในเพลงอันเนี้ยมันกลมกลืน แล้วกับการใช้เสียงที่แบบนะเสียงหลงก็ทำได้ดี
เอาละครับ โค้ชติ๊กชิโร่ครับถึงเวลาแล้วที่จะต้อง
ถึง
ถึง
เลือก
เวลา
เวลา
นะครับว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
แล้ว
ผมขอเลือก
เหลือ
한 명을 고른대요.
อันเด
안 돼.
ใคร
รัก
เต้สามคนทุกคนเก่งแล้ว
ใช่ค่ะ
ใคร
ผมเลือก
เลือก
น้องนัทครับ
โอ้
โอ
น้องนี่
้ 역시
โอ้
역시 น้องแนทใช่ค่
จริงใจจริงใ
เอาละครับ
ะ
จ
ขอแสดงความยินดีกับน้องแนทนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
โอ้แม่แม่รู้สึก
คุณแม่สนุกมากค่ะความสุขมาก
น้องแนทสามารถแสดงความสามารถได้ในหลาย
โอ
ๆ รูปแบ้บ ไม่ว่าจะเสียงกระเซา
<laughs>
คอที่สั้นยาวได้ตามใจปรารถนา
โอ
อาแม
เสียง distortion เสียง
่
้
แหลม
แม่ดีใจด้วย
เสียง
ดีใจด้วยค่ะ
ที่ไม่เคยก็เลย เลือกน้องแนท
และขอเสียง
โอ้
เลือกน้อง
ปรบมือดังๆนะครับให้กับน้องเก้าและน้องกัปตันด้วยครับสุดยอดครับ
잘 했어 요
เก่งมากๆเลยนะครับทั้งคู่เลยครับ
อ่าอีกสองคนก็เก่งค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ท่านห้อยพระเลยทีเดียว
น่ารัก
อู้
โอ
น้องเน้
น้องเนจี
่ 역시น้องเน่
เลือก เลือกน้องเน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าน้องเนมีจริงใจ
ใช่ค่ะเวลาเพลงกับจริงใจค่ะจริงใจด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ โอ
역시น้องเน่ congratulations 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 congratulations
้ น้องเน Congratulations Congratulations Congratulations.
ฟังมาแล้วมา
빠마우
โอ้ดีมาก
와 잘했어요. 네
อืม
อีกสองคนก็เก่งแล้ว
ใช่ค่ะอีกสองคนเก่งแล้วด้วยเก่งด้วยค่ะ
อืม ยังเด็กอยู่ ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ค่ะจะพัฒนา
ใช่ค่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
อืม
อันนี้เป็นคิดว่าโอกาสดีมากค่ะสำหรับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทุกเด็กๆค่ะทุก
อืม อืม
ค่ะ 너무 좋다
재밌 다
ดีใจด้วยค่ะใช่ค่ะเราดีใจด้วย
그 리고 음
สนุกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ 좋네.
너무 좋네
좋다 ชอบมาก
ชอบมากค่ะชอบชอบชอบ
ชอบมาก ชอบค่ะ
ค่ะวันนี้오늘도 여기까지
ใช่ค่ะ
우 리
เราจะพบอีกครั้ง
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
ทุกคนบ๊ายบาย